โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
เอ้า หายไปไหนอ่ะคนขับหาย
มีแต่มีปัญหากับไอ้ที่คาดเข็มขัดตลอด
ไม่ไม่รักเทวคาร่า
ว่าบางทีมันมันลืมว่าบางทีบางทีก็รัดแล้วบางทีก็ลืมรัดเลย
แต่มันก็ดังนะมันก็เตือนนะว่าตึงตึงตึงอ่ะ
สมองพี่คิดอะไรอยู่ไม่รู้
คิดหนึ่งค่ะ
คิดถึงหนูไงคะ สู้ๆนะ
ขอบคุณค่ะ เจอกันนะคะ
เจอกันครับไปลูกไหน
เกลแกงอะไรอ่ะสีแดงอ่ะ
สีแดงไม่รู้เดี๋ยวถามให้ พี่พี่คะพี่พี่อยู่แก๊งอะไรคะ
นู่นนี่นั่นค่ะ
นู่นนี่นั่น
นู่นนี่นั่น
นู่นนี่นั่น โห โอเคค่ะ
ครับ
พี่เพิ่งขึ้นเหรอคะ
เออเพิ่งเปลี่ยนชื่อแก๊งครับ
โลโลเปสเปลี่ยนเป็นชื่อนี้ครับ
ฮะ
เปลี่ยนจากโลเปสมาเป็นนู่นนี่นั่นครับ
จริงเหรอ
จริง
ไหนอ่ะ
สีดู
นู่นนี่นั่น ไม่เห็นมีเลย
มี
ข้างโอเวอร์ไซ
หรือไม่มีวะ
มีจริงด้วยครูดาวอยู่
ฮะ
ครูดาว ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ แก๊งนู่นนี่นั่น แก๊งนู่นนี่นั่นเขาเขาคือโลเปสแต่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นนู่นนี่นั่น เพื่อนเพื่อนมีบอร์ดเกมเล่น เล่นกันได้นะ เรามาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะ
พี่เกลแต่งตัวน่ารักจัง
เรามาเล่นกันเถอะ เพื่อนเพื่อนเรามาเล่นกันเถอะพี่ พี่คิตตันกินข้าวหรือยัง
อืม
คือคืออะไร
คืออะไรวะ
เออ
แล้ว
เอ้า อยากกดคิวกดคิวมันก็เฉลยดิ อยากไปเที่ยวอ่ะ ไปไหม
ไปไหนอะ
วันวันๆมึงทำอะไรกับพี่บ่าวมั้งเนี่ยนายเกล
จูบหมัว
แล้วทำอะไรอีก
กอด
แล้วทำอะไรอีก
สี่
ฮะ
แล้วทำอะไรอีก
คืออะไรอะ
กับพี่บ่าวอะทำอะไรอีก
แค่นั้นมันไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอกแต่อยากไปเที่ยว
อืม วันวันๆก็คือ
อะไรอ่ะ
เอ้า
โอ้
ยังไงอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อ
เดี๋ยวเราค่อยเล่นกันใหม่นะ
เกลรู้ไหมว่าคำของเกลคืออะไร
อะไร
อ๋อคือยังไม่รู้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้
ยังคืออะไรอ่ะ
ก็คือถ้าถ้าเป็นรอบหน้าก็คือมันจะเปลี่ยนคำใหม่แล้วถูกไหม
ใช่
มันก็เป็นคำว่าคุย
<laughs>
ใครไม่กดไปกดนะ
ยินเธอน่ะร้ายทำไงได้ใจฉันดันรัก
พี่คิด
ไม่ได้หมายหากว่าเธอนั้นคิด อะไร
คือถ้าสมมุติแบบ มา
ฉันไม่กลัว
มาไม่ทันแบบนี้ต้องลาทุกวันมันก็ลาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้มีโควต้าลาให้ได้หกวันอยู่แล้ว เพราะว่ามันหยุดวันจันทร์ก็เท่ากับหนึ่งเดือนหยุดได้สิบวัน
โอ้
เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นถ้ามาสายลาก็คือนับว่าเป็นลาถ้าใช้โควต้าคือใช้ถ้าไม่ใช้ก็แค่ปรับเพราะสุดท้ายเงินเข้าแกงไง
ไม่เล่นในดอกมันเนี่ยก็โดนเหรอ
โดนหมด คือโกโบบางทีเราก็ไม่ได้โดนหมด
ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนไปลงทะเบียนเด้อ
โอ้กูมาไม่ทัน
ฉันจดหมด พวกสตาร์ก็คือหลังห้าทุ่มก็ต้องมารันที่นี่ไม่มาก็คือโดนหมด
และลูกอื่นอ่ะก่อนสอง
โดนหมด
ทุ่อะ
สองทุ่มถึงตีสอง
คนที่อยู่ที่นู่นต่างประเทศก็โดนเหรอ
โดนหมด ของต่างประเทศของสตาร์ทาวคือนับตั้งแต่ห้าทุ่มเป็นต้นไป แล้วก็ลูกสี่ทุ่มครึ่งเพราะว่าสี่ทุ่มมันสามารถมาได้ แต่พี่นิราบอกว่าหลังห้าทุ่มก็เลยสี่ทุ่มครึ่งตัดไป แล้วก็งัดร้านนอกเวลาก็คือเก็บชั่วโมง นับชั่วโมงที่น้องเข้ามางัดร้าน ก็จะเรียนเป็นคิวปืน ถ้าชั่วโมงไม่ถึงก็ขึ้นไม่ได้
แบบนี้พี่ยูนะ พี่ปิ่นก็โดนปรับด้วยสิ
ไม่เป็นสำรองเพราะสำรองไม่โดน
ถ้าสำรอง
ชื่อเหลือง
ไม่โดน
ใช่
แล้วพี่พุดดิ้งไม่เป็นสำรองเหรอ
ชีก็มาเล่นอยู่นะ
งั้นพี่พุดดิ้งก็เลยโดนปรับเหรอ
อืม
สล็อตมันเต็มยังอ่ะ
ขาดสองคน แล้วก็ในอนาคตเพื่อนจะออกอีกสอง
ด้วย เพิ่งรู้ ขาดสองถูกไหมตอนนี้ขาดแค่สอง
ตอนนี้ขาดแค่สอง แอล จี แล้วก็เออเดี๋ยวในอนาคตผู้หญิงออกสองก็เอาผู้หญิงมาแทน
รับ แอล จี เหรอคะ
ใช่
ต้อง แอล จี เท่านั้น
ถูก
โอ้ แล้วถ้าเป็นเกย์อะ
ก็ แอล จี
เป็นเกย์ เป็น
ต้องเป็นสาวประเภทสอง
เป็นทุกอย่าง
ผ่าตัดแปลงเพศแล้วเราก็ต้องถ่ายส่งมาในกลุ่ม
แล้วถ้ายังไม่ผ่า
ก็ดูในกลุ่มมันมีไดอยู่
นะนะเจอสีแดงนะ
ไอพลอยเสียงดังพลอย
Wake up wake up wake up
ชุบดีๆนะ
เฮ้เวกอัพ
เอองั้นกูก็เหมาไปเลยละกัน สามล้านเดือน
พี่จูแล้ว
โอเค ไปชุบกำแพงอย่าชุบ
มีดหน่อยมีดหน่อยมีดหน่อย
แต่เพื่อนเขาเหลือน้อยนะเขาเหลือน้อยนะ
คนเดียว
ศพหน่อย
อย่าไปแย่งเล่นนะ เล่นพูด
ยืนค้ำไว้ก็ได้
ถึงขึ้นมาขึ้นมา ห้ามดันไปลึกนะ เล่นเป็นเวฟ
อย่าอย่าอย่าเกินอีน้ำอ่ะไม่ไม่ไม่เกินอีบังเกอร์
ไฟไฟตรงเล่นเป็นเวฟนะ กำแพง ถ้าสมมติว่าเพื่อนเราโยนล้มเยอะให้เข้าไปชุบซอกสามเหลี่ยมเบอร์บิวด้า ที่ต้องใช้มาเชคอ
มามามา
เล่นตีรูดนะ ห้ามดันลึก ตีเป็นแผงหน้าไว้ ใครตายดึงมา
ตายเยอะนะ
เขาตายเยอะนะดันขึ้นไปหน่อย ห้ามเกินโกโบนะเล่นตรงโกโบไว้ ไปเล่น
เพื่อนหน่อยเพื่อนหายวอเยอะนะเหลือสามนะ ตอนนี้ชุบสามเกิดเป็นสิบหกนะ
เกิดนะตรงโกโบเกี่ยวมาชุบกำแพงนะ
เกี่ยวมาชุบก่อนตรงนั้นน่ะ
ชุบพี่ไมเนอร์อยู่นะชุบพี่ไมเนอร์อยู่
คิตตันกับ เออโอเคโอเคชุบหน่อยชุบหน่อย
ไม่หนึ่งนะ
สื่อสารกันสื่อสารกันชุบเยอะ
ตื่นมาเข้าวอด้วย เฮ้ยตรงโกโบออกมาได้ปะ มาสจันหน่อย
ไอ้เพื่อน
ดึงดึงดึงเพื่อน
มาเชมาให้ไม้ออก
เข้าวอเข้าวอ
ไม่เพื่อนคนนั้นมันถือไม้ นี่นี่ กูเคาะกูเคาะกูเคาะ เสียง
เอาเพื่อนขึ้นมาให้ได้ยี่สิบกว่า
ไออยู่มึง
ดึงมาสแตนได้บ้างดึงมาตรงเนี้ยข้างหลัง ดึงเพื่อนมา
ไปเก็บ
พี่หล่อตายตรงเนี้ยมุมมุมเลย
เข้ามาเลยไม่
เฮ้ยบอส บอส บอสอะไรบอส
ปอเหมารายเดือนน้องเดลเหมาใจ
เพื่อนตายเยอะ
พี่ชอบช็อกโกแลตยี่ห้ออะไร
มาแล้วมามาแล้วมาเจเตมาแล้วมาเจเตมาแล้วตรงนี้ตรงนี้
ไป
ไปไป
เร็วเร็วเร็วกินเลยอ่ะ
ไออาทีชุบชุบข้างนอก ชุบข้างนอกอ่ะชุบข้างนอก
อาทีดึงเพื่อนออกมาชุบข้างนอกมันจะได้
รีบให้เรารีบกันก่อน เพื่อนตายตรงนี้เต็มเลย
เพื่อน
เนี่ยมากัน
ตัวเด้งเพื่อนตัวเด้งตัวเซ ทีมไม่ได้ว่ะเพื่อน ทีมไม่ได้ว่ะไอ้เทีย ตามไปไอ้ไอ้ซีตามไปซีผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้
หน่อยตามมาหน่อยตามมาหน่อยมาทีมหน่อยมาทีมหน่อย
กันหน่อยนะกันหน่อยนะเพื่อนกันหน่อยนะผมชุบโล่งมาก กันหน่อยกันหน่อยผมชุบโล่งไว้ลงมาข้างล่างไว้ต้องลงมาข้างล่าง
ลงแล้วลงแล้ว
ถิ่มให้พี่บ๊อบถิ่มให้พี่บ๊อบ
เข้าไปแล้วอ่ะ
พี่ออกเลยว่าเดี๋ยวผมทำให้
เตะได้เตะได้เตะได้เออ
ลองเล่นแค่สี่สี่คนเลยพี่
เล่นให้เล่นให้
โอ้ยเฮียกูออกก่อน
ชุบข้างในนี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งปรับเพื่อนอย่าเพิ่งปรับกำลังออก
เอาเวลาให้นานที่สุดเอาเข้ามาเอาเข้ามาชุบในนี้ไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้วนะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะชุบตรงนี้ไปเรื่อยๆ
ชุบในซอก
ชุบตรงนี้ไปเรื่อยๆไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องออกไปข้างนอกกลับมา
ตรงนี้ก็หมดแล้ว
ไม่ได้ติดกล่อง
รอดักเขาจะมาเอาศพเพื่อน
ไม่ต้องออกไปนะไม่ต้องออกไป
เอาเพื่อนมาชุบตรงนี้เพื่อนมาชุบตรงนี้
เอาเพื่อนมาชุบตรงนี้ เล่นข้างในไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไป
เอาเพื่อนมาหน่อยนอกวงเห็นปะสองคน
เอามาแล้วไม่ต้องออกไป ค่อยออกไปพร้อมกันเนี่ยเคลียร์ตรงนี้ให้หมดเนี่ยเห็นป้าจะหมดแล้วออกไปพร้อมกัน
เอาเพื่อนมาชุบในซอกเพื่อนเริ่ม
เนี่ยเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้
เข้าวอหมด
เข้าวอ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 
ด้วยเข้าวอ
ระวังอูดระวัง
ออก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 มาออกมาออกมารอรับออกมารอรับมาออกมารอรับมา
ยังยังยังรอก่อน
เพื่อนเราอยู่ไหนอะ
รอสี่สิบสอง
โอ้ไม่เสียงแรงอ่ะ
ไปเอามาดิ ระวังระวัง
รอรอรอ
เฮียกูหมดกูหมดกูตายเฮีย กูหมดเลือด ไปแป๊บเดียว
ไอลิงไม่ฟังเลยอ่ะ
เอาก็เอาเพื่อนตรงนี้เองได้มาเห็นไหมอีกสองคน
เอามาเอามา
เพื่อนเราอยู่ในนี้หมดแล้วเหรอ
ตื่นหมดยังอ่ะเรามีกี่คนนะ
ยืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไป
เข้าเข้ามานะ
เนี่ยเล่นตรงนี้เล่นข้างในนี้
หลังหลัง
เล่นไปเล่นไปตีไปตีไปชุบเองตีไปตีไปตีไป ตีไปตีไปตีไปมีดเมิดอะไรตีไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรเลยตีไปตีไปตีไป
เล่นตรงนี้นะไม่ออกไปนะเล่นตรงนี้นะ
ขออันนี้มีมี
อย่าออกไปข้างนอกนะเล่นมีดเล่นมีด
มีหน่อยเดี๋ยวมีหน่อย
ถีบเดี๋ยวถีบให้มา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 เล่นแค่ข้างใน สวยมากถือมีดเล่นคู่เพื่อน เล่นข้างในไม่ต้องออกไปเลยถือมีดถือมีดถือมีดเล่นข้างใน
อาทีนี้
ถือมีดถือมีดถือมีด ที่เบาที่เบาขอคมคมขอแซลมอนกับพี่เทอรี่พอ
คนทางรถได้ปะ
เดี๋ยวมาเชงช่องช่องเนี้ย
เชเข้ามา
พี่มีที่ว่างไหมครับ
ตายหมดกูตีตายหมด
เขาชุบข้างนอกเยอะนะ
ไม่ต้องไปข้างนอกไม่ต้องไปข้างนอกแทนไม่ต้องไปข้างนอกแทนไม่ต้องไปข้างนอกเอาข้างใน
ที่บ้านข้างใน
ตายอีก
เอาดักข้างในให้หมดเลย
เอาปืนยิง damage รถนะในซอกอ่ะ มาเชสับเลย อย่าไปตายข้างนอกอย่าไปตายข้างนอก
พี่ขอตรงประตูดักตรงประตูตรงนี้
ดักตรงประตูเลย เอามาเชขึ้นมาลุมเบิร์ดเอามาเชขึ้นมาลุมเบิร์ด
ตาย
อาดีหาเพื่อนชุบหน่อยอาดี
เอามีดขึ้นมาดักดักประตูเขาหน่อย
ตายอีก
มาหน่อยเพื่อนมาหน่อยเอาเพื่อนมาหน่อยชุบเพื่อนเข้าบอลหน่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนให้ได้ยี่สิบเข้าวอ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  เข้าวอ
ชุบไม่ติด
เข้าวอเข้าวอ เข้าวอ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  เข้าวอ
ชุบเพื่อนเข้าวอชุบ
เข้าวอชุบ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  ชุบ
ตาย
ชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมา
มีตายอยู่ตรงนี้
เรียกได้ผมเอาให้พี่
ไม่ต้องไปข้างนอกนะเล่นในซอกเหมือนเดิม
ได้ปิดได้ปิดได้
เล่นในซอกชุบเพื่อนขึ้นมาเข้าวอชุบเพื่อนขึ้นมาเข้าวอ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 ให้ถึงยี่สิบเข้า เข้าวอเข้าวอชุบอยู่ข้างในเข้าวอ
เข้าวอเข้าวอเข้าวอ
พี่ไมเนอร์ตายตรงเสา
ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะ
ไม่ปิดได้นะปิดได้นะใจเย็น
มาเล่นตรงพี่คนนึงดิ
ตีหลบพี่ได้ไหม เป็นมีดหน่อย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 
ถือไม้ถือไม้นะถือไม้ถือไม้หน่อย
เพื่อนฝั่งซ้ายมาเล่นฝั่งขวาได้ปะฝั่งซ้ายมาเล่นฝั่งขวาได้ปะ
มาเล่นฝั่งนี้
ชุบแล้ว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 
ฝั่งซ้ายกลับมาหน่อยพี่ดึงเพื่อนกลับมาหน่อย
ซ้ายเล่นเลยเล่นได้เล่นได้เล่นเลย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 
มามา
มาเล่นฝั่งซ้ายมามามา
เปลี่ยนมีดหน่อยได้ป้าเปลี่ยนมีดหน่อยได้ไหม
เปลี่ยนมีดหน่อยเดี๋ยวคลิปให้
มีดแล้ว
เล่นมีดตรงนี้หน่อยเล่นมีดตรงนี้หน่อยมามามาฝั่งซ้ายบล็อกประตูด้วย ชุบเพื่อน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 
พี่ตายพี่ตาย
ชุบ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  ชุบชุบชุบเล่นแค่ข้างในเล่นแค่ข้างในเล่นแค่ข้างในชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ เอาเพื่อเข้าวอด้วยกดโอแค่กดโอเข้าวอ เข้าวอหน่อยเออนั่นแหละแค่นั้น เล่นเลยเล่นฝั่งขวากลับมาเล่นฝั่งขวาฝั่งฝั่งซ้ายกลับมา
ตื่นมาแล้วกลับไปฝั่งขวานะฝั่งซ้ายอ่ะ
ไปขวาไปขวาซ้ายกลับไปขวาเลยออมอมอมกลับไปก่อนกลับไปก่อนกลับไปช่วยขวาก่อน ไปขวาก่อน
พี่ช่วยดีแล้วนะ
อย่าเล่นตรงนี้
เข้าวอหน่อย
รีวอหน่อยรีวอหน่อย
นี่เพื่อนเราตายอยู่ข้างนอกด้วยวะ
เขาวอได้นะไอ้ตี้
เอามาเชไล่สับเลยไหม
เดี๋ยวดูคน
พี่ปั๊มครับ ผมสีเทานะครับ
เพื่อนเห็นเดียวไหมเพื่อน ไม่ใครเห็นเดียวเลยเหรอ
ดูพี่ทอลลี่ดิตรงนั้นน่ะเห็นปะ
เพื่อนตายพี่ป๊อปตายผมพี่ป๊อปเอา ฝั่งนี้ชุบฟรีนะเพื่อนเพื่อนฝั่งฝั่งนี้ชุบฟรีนะเพื่อนมาชุบฝั่งนี้ได้เพื่อนฝั่งนี้ชุบฟรี
ภาพไม่ตรงแน่เลยเดี๋ยวว่า เพื่อนอาจจะเห็นเดียวอยู่ที่อื่น
ชุบแล้ว
ชุบสโนแมนแล้วนะ
ชุบดีดีแล้ว
ปั๊มยารัวๆเข้าวอด้วยปั๊มยารัวๆเข้าวอด้วย ไม่ต้องออกไปเอาศพนะไม่ต้องออกไป
เหนื่อยเหนื่อย
รีเพื่อนหน่อยบีบีรีเพื่อนหน่อยเพื่อนตายตรงซอก
บีบีเข้าวอหน่อย
หาเพื่อนเยอะๆมองเพื่อนหน่อย
เกิดแล้วเข้าวอนะเกิดแล้วเข้าวอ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 ถือไม้ขึ้นมากดเยอะๆกดเยอะๆกด ปั๊มไปเลยรัวๆรัวๆรัว
พี่ยอมเห็นเดียวเปล่า
ๆไปเอาเพื่อนตรงประตูมา
ใครเนี่ยใครอยู่กับผมเนี่ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันจะมีคนเห็น
ไม่ ยัดเลยยัดเลยไม่ต้อง
เลยยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ยัดเลยยัดเลยตรง
ยัดเลย
ยัดเลยยัดเลย
ชุบเพื่อนขึ้นมาชุบเพื่อนขึ้นมา
มาเช
มาเชยัดมาเชยัดมาเชยัดให้พ่อยัดทุกคนถือทุกคนถือทุกคนถือทุกคน
สารฝากเขาไปจริงไอ้ไว้
ตีไปเลยตีไปเถอะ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 ตีไปเลยตีไปเลยงานนัววงโนตัวลำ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 
ไม่ใช่กูคิดไม่ใช่กูคิด
วงโนตัวลำวงโนตัวลำ
พี่เรดีหมดหรือเปล่าเดี๋ยวชุบให้พี่เล่นเลย
ตีไปเลยตีไปเลยอย่าไปสนอย่าไปสนใจวงโนตัวลำวงโนตัวลำวงโนตัวเฮ้ยชุบชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยวงโนตัวลำ
ด้วย
ไม่ได้
วงโนตัวลำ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 
มันน่าจะบั๊กพี่ตรงเรื่องตอม
วงโนตัวลำวงโนตัวลำเฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
เอาเพื่อนชุบด้วยวอสิบหก
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
โหลว่าเจมึงเพื่อนออกก่อนกู
กูโหดกูโหดบอสกูโหดบอสกูโหดบอสบอสกูเป็นอยู่บอส
ไอ้บอสมันจะตาย
บอสกูเป็นอยู่บอสหมดแล้วมั้งตรงนี้มีแต่กองเพื่อนมันเนี่ยดิ
ไปเอาเพื่อนก่อน
กูกูกู
ตัวกันโทรไม่จริงว่ะพี่เบ๊
เฮ้ยมึงอุ้มเพื่อนออกมาที่เนี่ยซอกนี่
พี่พี่พี่ตัวนี้เขาเขาไปชุบข้างนอกนะพี่เขาเอาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เฮ้ยตรงร่องหมดหรอปะหมดแล้ว
เหลือฝั่งนี้เหลือลงฝั่งนี้
ต้องเยอะเฮ้ยเดี๋ยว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 กูปิดเองเดี๋ยวกูปิดเอง
ฮัลโหลพวกมาเชฝึกหัด
กูเองกูเองกูเอง
มืออาชีพ
ไอเหนียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูพอเดี๋ยวมาเฮ้ยออกไปดิเดี๋ยว
แบ็คโหดไป
ไอเหนียวอย่าปั๊มยาวเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเดี๋ยวขอไปขอไปขอไปเฮ้ยเหนียวกูออกไม่ได้
กูตายแล้ว
เฮ้ยจะตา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 ย
เฮ้ยอย่านัวอย่านัวอย่านัว
ไว้ไว้นี่ไว้
กูมากูมากูมาบอกไหน
กูเป็นกูเป็นไอ้บอสสดกูมาไอ้บอสสดกูมา
เขาลงรอ
ตาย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 
ยัดเลยยัดเลยยัด
ตีไปเลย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 
กูมืออาชีพ
ตีไปเลยตีไปเลย
เฮ้ยกูจะตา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 ยเฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งสับอย่าเพิ่งสับ
สวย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 
หมดแล้วเฮ้ยหมดแล้ว
พี่รอดออกไปดิพี่รอดออกมาเลย
หมดแล้ว
รอดตายพี่รอดตาย
เฮ้ยหมดแล้วหมดยังหมดยังเฮ้ยหมดตรงนี้หมดยังไอ้ไว้
หมดยังหมดยัง
หมด
ยังหมดยัง
เฮ้ยมาเชโหดอ่ะตรงนี้
เพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อย
เพื่อนเพื่อนหายไปหมดเลยอ่ะสิบปสิบเก้าดิ
มีปล้นแล้วเหรอ
เพื่อน
เรื่องนะมีปล้นแล้วเหรอ
ไปถึงออกไปข้างนอกอ่ะกูถามได้ปะ
ไม่
รถมันหายเหรอ
ไม่กูขอถามคนนึงอย่าให้กูต้องไปย้อนดูยอมรับเข้ามาว่าไปตายตรงสีน้ำเงินคือใครใกล้ๆสีน้ำเงิน
ไม่เห็นตัวเองหนู
หนู
ใครนะ
นาตาลีนาตาลี
ไม่เห็นตัวเอง
แล้วไปตายตรงนั้นได้ไง
หนูตายตั้งนานแล้ว
เอากูไปด้วย
ใช่พี่พี่ดูมาตลอดนะหนูเพิ่งตายนะลูก
หนูนอนตายนานแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปย้อนดู
ไอ้รถอยู่ไหนอ่ะ